วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2562 หลังจากที่ทำการปลูกอินทผลัมพันธุ์ KL เสร็จแล้ว แล้วก็คลุมหญ้าคลุมฟางตามโคนต้นอินทผลัมเสร็จแล้ว ฟ้าฝนก็รู้สึกเป็นใจนะ เทลงมา เทลงมา โอ้โห ได้สมใจของเจ้าของสวนจริงๆ อย่างนี้ก็ถือว่าต้นอินทผลัมก็จะได้รับน้ำอย่างชุ่มฉ่ำ เป็นที่เพียงพอของต้นไม้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปลูกอินทผลัมได้อย่างถูกต้อง ถือเป็นฤกษ์เป็นชัย ขอขอบคุณฟ้าฝนในวันนี้ด้วยครับ